สวัสดีครับผมป๋าทัดนะครับเจ้าของร้านป๋าทัดราดหน้าเกี๊ยวทองวันนี้จะมาเปิดใจนะฮะด้วยความเจ็บช้ำพอสมควรเกี่ยวกับกรณีของสสกฤษนะครับ ที่ศรีราชาตอนนี้เขาเรียกว่าสสงูกฤษนะครับสสกฤษ กับผม ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนที่จะมีการเลือกตั้ง นะฮะสสกฤษมาลง เบอร์เจ็ดนะครับในนาม พรรค ก้าวไกลณเวลานั้นนะครับแข่งกับเมียของสนธยาคุณปลื้ม และสามารถชนะมาได้สสกฤษไม่เคยมีใครรู้จักในศรีราชามาก่อน ไม่เคยมีชื่อนี้เข้าหูผมมาก่อน แต่ในนามก้าวไกล ป๋าทัดซึ่งเปิดร้านขายอาหาร และมีคนรักคนชอบเยอะมาก พูดคำไหนบอกใครเขาก็ เชื่อ เขาก็สนับสนุน การขอร้องของเราก็ได้ผล หนึ่งคนที่เราบอกไปต่ออีกห้าในครอบครัว หนึ่งคนที่เราบอกทุกวันทุกวันไปต่ออีกสี่ห้าในครอบครัว คิดดูว่าเสียงที่ได้จากป๋าทัดเยอะขนาดไหน ทุกคนที่มานั่งที่ร้านป๋าทัดป๋าทัดจะบอกหมดว่าให้ทิ้งดิ่งเบอร์เจ็ด ทั้งทั้งที่เมียสนธยาคุณปลื้มเนี่ยตัวสนธยาเองก็เป็นเพื่อนกับเพื่อนผมอีกทีนึง เป็นเพื่อนกับเพื่อนป๋าอีกทีนึงสนิทกันมากเลยด้วยตัวผมไม่ได้สนิทกับสนธยานะ ตัวผมไม่ได้สนิทกับสนธยาแต่เพื่อนผมเนี่ยสนิทกับสนธยามาก ดังนั้นผมบอกว่าผมเองอ่ะ ถ้าพูดถึงว่า สายสัมพันธ์กับทางบ้านใหญ่เนี่ยเรามีนะ แต่ คราวเนี่ยเราหักดิบด้วยการบอกให้ลงสสกฤษเบอร์เจ็ด เบอร์เจ็ดอย่างเดียวแล้วชนะเราสามารถชนะซึ่งล้มช้างเลยนะ แล้วสสกฤษมาพูดบอกว่า แกนนำไม่เหลือไม่มาช่วย นะเรารู้อยู่ว่าแกนนำมาช่วยแล้วที่สำคัญก็คือสสกฤษได้เนี่ยไม่เกี่ยวกับสสกฤษเลย ถ้าแน่จริงถ้าคิดว่าตัวเองเข้ามาเนี่ยได้เพราะตัวของตัวเองเดินทุกบ้านเนี่ย ลาออกครับลาออกจากพรรค จากพรรค ประชาชนแล้วลงสมัครในนามกล้าทำลงสมัครในนามกล้าทำป๋าทัดจะรอดูว่าจะเหลือกี่สิบคะแนนป๋าใช้คำว่ากี่สิบคะแนนเลย รู้ไหมว่าณเวลานี้ ลูกค้าป๋าที่เข้ามาเนี่ยเขาเยาะเย้ยป๋านะ เขาถามป๋าว่า เป็นไงล่ะสสคนดีของป๋า รู้ไหมว่าทำให้ป๋าเสียหายขนาดไหนทำให้ป๋าเสียชื่อขนาดไหน ตอนที่ไปงาน ฉลอง คริสต์มาสที่ปีที่ผ่านมา ก็ไปแจกน้ำในนามสส ไม่ได้ในนามพรรคด้วยนะในนามสสแล้วให้ป๋าเป็นคนขออนุญาต รู้ไหมว่าป๋าโดนทางโบสถ์โทรมาต่อว่า สสกฤษ ป๋าทัดอะวิเคราะห์นิสัยสสกฤษแล้วสสกฤษเป็นคนที่ทำอะไรเพื่อตัวเองอย่างเดียว ไม่ได้เพื่อคนอื่นเลย เพื่อตัวเองเท่านั้น แม้กระทั่งการที่แอบอัดคลิปอะไม่มีคนดีคนไหนเขาทำกันแอบอัดคลิปกับสสไอ้กับหัวหน้าเท้งเนี่ย นะแล้วมาออกเนี่ยรู้ไหมว่าน่าประจานตัวเอง การแอบอัดคลิปไม่คนดีเขาไม่ทำกัน คือคุณเตรียมพร้อมที่จะหักหลังเตรียมพร้อมที่จะเอาคลิปเนี่ยไปทำอย่างอื่นไม่ต้องมาอ้างว่าจะไปวิเคราะห์ไม่มีครับวิเคราะห์คำพูดอยู่ในสมองการพูดคุยกันอยู่ในสมอง นะ ทีมงานของคุณไม่ได้ใหญ่กว่าคุณถึงขนาดที่ต้องอัดคลิป แล้วเพื่อไปคุยกับทีมงาน จะบอกให้ทีมงานของคุณนะมันสมองสู้ นักเขียนอดีตนักเขียนแก่ๆคนนี้ยังไม่ได้เลย การที่คุณทำทั้งหมดเนี่ยตอนเนี้ยคนศรีราชาเขารับไม่ได้เขาเสียดายคะแนนเขาเลือกพรรคก้าวไกลในเวลานั้นเขาเลือกสีส้มเขาไม่ได้เลือกคุณ นะคุณจะจะบอกว่าไม่ได้รับเงินน่ะไม่มีใครเขาเชื่อสิ่งหนึ่งที่คนก็ไม่เชื่อคือคุณ ไม่มีทางเลยที่จะไม่รับเงินเขาไม่เชื่อ นะฮะไม่มีใครเชื่อแล้วตอนเนี้ยที่เขาคุยกันเวลามาที่ร้านป่าแล้วเขาก็บอกว่า ชีวะทันมานนท์เนี่ย นามสกุลเนี่ย ถ้าเขาเจอนะหมายถึงว่าคนนามสกุลเนี่ยเจอเจ็บป่วยขาแข้งขาขาดรถชนเขาไม่ช่วย เขาพูดกันขนาดนี้ นี่คือจำไว้เลยนะว่าสิ่งที่คุณทำน่ะ ผมถามจริงๆว่าถ้าสมมุติสมมุติเฉยๆถ้าคุณได้เงิน นะ สมมุติถ้าคุณได้เงินมาห้าสิบห้าล้านตามที่เขาบอกรถซีรีส์สาม บี เอ็ม ดับเบิลยู หนึ่งคัน หรือบ้านหนึ่งหลังหรืออะไรก็ตามเนี่ยที่งูเห่าก็ได้ได้กันเนี่ย นะณเวลาเนี่ย เงินเดือนสสสองแสนห้าเนี่ย ถ้าคุณใช้จริงๆคุณใช้ไม่หมดเลยละ ดังนั้นไอ้เงินส่วนใหม่เนี่ยผมไม่รู้นะว่าได้หรือไม่ได้นะแต่สมมติถ้าคุณมีเงินเพิ่มในบัญชีมัน มันก็เป็นเงินที่อยู่อย่างนั้นจนถึงวันตายบางทีคุณไม่ได้ใช้ แบบป๋าทัศน์เนี่ยป๋าทัศน์มีเงินอยู่ตอนเนี้ยเชื่อไหมเงินในบัญชีป๋าทัศน์ไม่เคยหยิบมาใช้เลย แล้วป๋าทัศน์คิดว่าแม้กระทั่งวันตายก็ยังไม่ได้ใช้เงินตรงนั้นเพราะอะไรเพราะรายได้ทุกวันมันก็พอใช้อยู่แล้ว แล้วคุณจะโลภทำไมสมมุติถ้าคุณรับเงินนะฝากถึงงูเห่าทุกตัวนะผมไม่เรียกเป็นคนนะเพราะงูมันต้องเป็นตัว งูเห่าทุกตัวเนี่ย เวลาคนเขาด่าเขาด่าถึงพ่อถึงแม่แล้วเขาแช่งถึงลูก เขาไม่ได้ด่าแค่ตัวคุณดังนั้นนามสกุลเขาจำไว้ งูเห่าทุกตัวคุณเขาจำนามสกุลไว้แล้วเขาสาปส่งแล้วเขาพร้อมที่จะเหยียบซ้ำถ้าคุณเกิดเหตุเพศภัยอะไรในชีวิต การกระทำของคุณแบบเนี้ยมันแสดงความโง่และความโลภและความเห็นแก่ตัว เงินที่คุณได้เพิ่มของงูเห่าทุกตัวอย่าบอกว่าไม่ได้เพิ่มนะบางคนไปสร้างบ้านซื้อบ้านอยู่ในกรุงเทพนะทั้งที่ตัวอยู่แถวอยู่ต่างจังหวัด นะ เงินตรงนั้นนะ นะปัจจุบันนี้มันก็ยังอยู่อย่างนั้นนะเพราะไอ้เงินที่คุณใช้อ่ะมันก็จากการรายได้ทุกวันเนี่ยเหมือนอย่างที่ป๋ายกตัวอย่างป๋าก็ใช้เงินจากรายได้ทุกวันเนี่ยยังไม่เคยหยิบเงินในบัญชีของตัวเองอ่ะในธนาคารมาใช้แม้แต่บาทเดียว เพราะว่าทุกครั้งก็คือเป็นเงินของเราเนี่ย เงินที่ทำทุกวันเนี่ยมันกินใช้อยู่มันก็พอเพียงนะคุณเข้าใจไหม มันก็พอเพียงแล้วและมันก็เพียงพอแล้วที่จะมีความสุขในทุกๆวันนี่คือความโลภ เงินที่งอกขึ้นแต่ทำลายเกียรติยศศักดิ์ศรีและวงตระกูลและพ่อแม่ถูกด่า คุณเข้าใจคำว่าพ่อแม่ถูกด่าคุณมีความสุขมากใช่ไหมที่พ่อแม่ถูกด่า คุณรู้ไหมว่าคนเขาด่าถึงพ่อด่าถึงแม่ให้รับรู้ไว้นะว่าศรีราชาเขาไม่ต้อนรับคุณแน่จริงคุณมาเดิน แน่จริงคุณมาเดินในตลาดศรีราชา ถ้าคุณแน่จริงนะ ถ้าคุณคิดว่าคุณแน่จริงคุณลงสมัครพรรคกล้าทำแล้วถ้าพรรคกล้าทำคิดว่าสสกิจมีคะแนนเสียงดีจริงคราวหน้าส่งลงสมัครที่นี่แล้วจะดูที่ว่ามีคนขากน้ำลายถุย ใส่รูปภาพและก็ จะได้คะแนนเสียงเท่าไหร่มาวัดกัน
วันนี้ขอประกาศต่อหน้าทุกท่านในที่นี้ว่า เวลาของพวกเราได้มาถึงแล้ว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ